วันนี้เราจะมาคุยกันถึง mechanic การทำงานของน้องหิ่งห้อยหรือ Firefly ของเรานั่นเองครับ หรือจะเรียกว่าพี่แซม Fury Fire Feet ก็ได้นะครับเอ่อไอ Fury Fire Feet นี่ผมตั้งเองนะ มันดูเฟี้ยวดีเพราะว่าน้องกระโดดถีบทุกคนเลยหมายถึงตอนที่เราเจอน้องในม็อกกันนะ แต่ว่าตอนนี้น้องไม่ถีบแล้วน้องฟันดาบเอา โดยในคลิปนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องของ mechanic เป็นหลักว่า ในตอนที่ผมได้เข้าไปเล่นใน Creator Experience Server เนี่ยเป็นยังไงทำอะไรได้บ้าง แล้วก็น่าเล่นประมาณไหนนะครับและเรื่องของรายละเอียดต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีนึงตอนที่ตัวละครออกแล้วเพราะว่าพวกนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงในเรื่องบางเรื่องได้ครับฉะนั้นเราต้องรอก่อนนะครับแต่จากที่ลองเล่นไม่ต้องปรับแล้วโหดชิบหายเลย แต่ว่าบังคับ Ruan Mei ครับสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับ mechanic ของตัวละครตัวนี้ก็คือ ถ้าเบรกไม่ได้ไม่มี damage เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเบรกได้ตัวละครตัวนี้แรงอิบอาย และตัวละครตัวนี้สามารถแปะจุดอ่อนไฟให้กับศัตรูได้ โดยการกดใช้งาน skill แต่ว่าไม่ได้แปะทุกตัวนะครับแปะแค่ตัวที่เราเลือก แต่ตัวที่ไม่ได้เลือกเราก็สามารถลด toughness ได้อยู่ดี เพียงแค่ว่ามันจะลดได้แบบไม่เต็มที่แค่นั้นเองครับ แต่ไม่ได้แปะจุดอ่อนให้นะ ฉะนั้นเวลาเอาน้องไปเล่นเนี่ยมอนไม่แพ้ไฟก็เล่นได้ครับ แล้วก็จะมีตัวเทคนิคที่เข้ามาช่วยได้ในเรื่องของการแปะจุดอ่อนในช่วงต้นนั่นเองครับ จากที่ลองใน เอ็ม โอ ซี ใหม่ที่คุณกำลังดันทุรังกันอยู่ณตอนนี้ ห้องบนสอง cycle ห้องล่างหนึ่ง cycle ด้วย อี ศูนย์ บวกประจำตัว Hot If I เรามาเริ่มด้วยเทคนิคกันก่อนเลยครับสำหรับเทคนิคการทำงานก็คือน้องจะบินขึ้นไปครับแต่จริงๆ คือน้องขึ้นไปประกอบร่างข้างบนนะครับแล้วน้องก็จะกระโดดคาเมนไรเดอร์คิกลงมาข้างล่างครับพอน้องเตะโดนมอนปุ๊บก็จะแปะจุดอ่อนไฟใส่มอนทุกตัวเลยอยู่สอง turn แปะทุก phase ด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่า monster มีการเติมเข้ามาใหม่เรื่อยๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นใน Pure Fiction เนี่ยไม่ได้แปะซ้ำแล้วนะครับมันจะต้องเป็นการข้าม phase เท่านั้นก็คือคุณตี phase หนึ่งมอนเติมมาไม่โดนจุดอ่อนไฟ พอคุณจบ phase หนึ่งเข้า phase สองก็โดนน้องกระทืบใหม่ซ้ำแล้วก็แปะจุดอ่อนไฟให้เป็นที่เรียบร้อยครับโดย damage จะทำเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ครับแต่จริงๆน้องแรงจาก break effect ครับไอ้สอง turn นี่ผมบอกเลยว่ามันเพียงพอนะครับเพราะว่าตอนที่น้องอยู่ในโหมดท่าไม้ตายเนี่ยโคตรแว้นครับเร็วแรงทะลุนรกมากผมบอกเลยสอง turn พอ ส่วนเรื่องการทำงานต่อไปที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือ skill ครับการใช้งาน skill ของน้องในตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับจะเป็นการให้พลังงานตัวเราเองเลย ตรงนี้มันจะเป็นการให้พลังงานแบบ fix เลยนะครับก็คือล็อกไว้เลยว่าคุณจะได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานสูงสุดนะครับฉะนั้นก็คือไม่ได้ใส่ซอยพลังงานนะครับกด skill ทีเดียวได้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับส่วนเรื่อง damage เนี่ยมันยังไม่มี damage หรอกครับเสร็จแล้วเราก็จะเสียเลือดด้วยครับแล้วก็เสีย skill point ด้วยครับแล้วก็จะเร่ง action ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย หลักๆแล้วเรากด skill เพื่อเหตุผลเดียวเลยคือทำให้พลังงานของน้องเต็มเพื่อกดท่าไม้ตายครับด้วย max พลังงานของน้องจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับหมายความว่าคุณกด skill ทีหนึ่งเด้งอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเลือดคุณเหลือไม่พอไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวน้องจะเหลือเลือดหนึ่งไว้ให้ตามตกกะปิครับตอน setup แรกสุดเนี่ยยิ่งง่ายเลยครับเพราะว่ามาถึงเราจะมีพลังงานอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพอคุณจ่าย skill ทีหนึ่งมันฟื้น หกสิบ เท่ากับคุณการันตีกดท่าไม้ตายแล้วก็ซัดมอนได้เลยครับส่วนเรื่องของท่าไม้ตายครับพอกดปุ๊บน้องจะเห็นชินแล้วก็แปลงร่างเลยทันทีครับเข้าไปอยู่ข้างในแต่คุณไม่ต้องเหงานะครับน้องจะมีการเปิดหน้าออกมาเหมือนเป็นมอนิเตอร์ให้คุณดูครับอยู่ทางขวามืออ่าคุณเห็นใช่ไหมเอาเอาไว้คลายเหงาคุณจะได้รู้ว่าคุณไม่ได้เปิดคุณมาเล่นคุณเปิดน้องมาเล่นนะครับแต่ว่าน้องอยู่ในหุ่นไอสถานะท่าไม้ตายเนี่ยจริงๆมันจะชื่อว่า complete combustion ครับแต่ผมจะเรียกว่าโหมดไม้ตายเลยแล้วกันนะครับพอคุณกดใช้จะมีการเร่ง action ตัวเองขึ้นมาเลยทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและจะเปลี่ยนเรื่องของการโจมตีปกติกับ skill เป็นรูปแบบเสริมพลังครับหน้าที่ที่ผมจะตัดเรื่องการโจมตีปกติแล้วก็ไม่อธิบายไปเลยนะครับเพราะว่ามันสู้กด skill ไม่ได้คุณแบบสู้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังทำความเข้าใจกับตัวท่าไม้ตายก่อนครับพอคุณกดท่าไม้ตายนะครับสิ่งที่คุณจะได้มาอย่างแรกเลยก็คือ speed คุณจะบวกหกสิบครับแล้วมันก็จะมีการขึ้นตัว fix speed อยู่ที่ เจ็ดสิบ เหมือนกับของโรบินเลยครับถ้าเกิดคุณดูคลิปก่อนหน้านี้มาก็คือเมื่อไปถึงไอตัว action อันนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ไฟๆแบบนี้ครับแปลว่าน้องหมดพลังครับจะออกจากโหมด ulti นั่นเองครับมันก็จะมีคำถามว่าโอ้พี่อย่างนี้เราต้องทำ speed เท่าไหร่แล้วครับเพื่อ action ได้คุ้มที่สุดในช่วงนั้นคำตอบคือ สองร้อยสิบ ครับหมายความว่าคุณต้องทำให้ตัวเองมี speed ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อที่พอบวกกับอีก หกสิบ แล้วจะได้เป็น สองร้อยสิบ ครับตรงนี้คุณสามารถกดดูที่หน้า stat ได้เลยถ้าคุณแปลงร่างแล้วอยู่ที่ สองร้อยสิบ คือจบคุณจะมี buff speed อะไรไม่รู้แล้วแต่คุณแต่ขอให้มี สองร้อยสิบ คือจบครับฉะนั้นคนใส่ Ruan Mei ซึ่งก็ควรจะใส่ Ruan Mei ก็บวก speed ที่ Ruan Mei แจกให้ไปได้เลยนะครับและสิ่งอื่นๆที่คุณจะได้รับต่อมาก็จะมีเรื่องของการที่จะสามารถลด toughness ศัตรูได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกกับ Ruan Mei ก็คือลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดมาคู่กันแท้ส่วน damage หลักๆที่จะทำใส่ศัตรูนะครับก็จะเป็น damage ทำลายล้างครับตัว damage ทำลายล้างเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนจบการโจมตีครั้งนั้นๆครับทีนี้ตอนคุณอยู่ในโหมด ulti เนี่ยสิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณเก็บพลังงานถ้าไม่แตะไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเหมือนคุณมีพลังงานศูนย์ไปเลยนะครับแล้วก็กดซ้ำไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องการโจมตีในโหมดเสริมพลังกันบ้างครับการโจมตีในโหมดเสริมพลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณไม่ควรโจมตีปกติเพราะมันไม่ได้อะไรเลยสิ่งเดียวที่ให้คือฟื้น เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอย่าไปยุ่งกับมันคุณควรจะมี skill point ให้น้องกดตลอดเชื่อผมมันต่างมากๆครับส่วน skill แบบเสริมพลังแน่นอนครับมันไม่ให้พลังงานอยู่แล้วแถมมันเสีย skill point ด้วยครับส่วนเรื่องการ heal เนี่ยจะย้ายเป็น heal ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนครับแล้วก็โจมตีสามเป้าด้วยตัวกลางโดนแปดจุดอ่อนตัวซ้ายตัวขวาไม่ได้แปดจุดอ่อนก็จริงแต่ว่าโดนลด toughness ได้ครับต่อให้ศัตรูไม่แพ้ไฟก็ตามแต่ไม่ได้แปดจุดอ่อนนะส่วนตัวที่โดนแปะเนี่ยจะโดนแปะไปสอง turn ครับก็คือตัวกลางที่คุณเลือกส่วนความแรงของ damage ครับบอกเลยว่าของแท้ตัวคูณเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ไปคูณเนี่ยค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างของคุณบวกกับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ครับอันนี้คือสำหรับตัวกลางนะครับสำหรับตัวด้านข้างตัวซ้ายตัวขวาเนี่ยจะโดนเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นครับส่วนเรื่องของการลดทอนค่าความทนทานหรือว่าลด toughness ศัตรูเนี่ยจะลดได้ที่ สามสิบ ครับแต่อย่าลืมว่าคุณบวก ห้าสิบ หรือไม่บวก ห้าสิบ เป็น หกสิบ ครับส่วนเรื่องของเอฟเฟกต์ทำลายล้างนะครับนับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับสามร้อยหกสิบครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องทำคิคุณเพราะเดี๋ยวมันจะมี เอ ที เค ที่สามารถไปบวกเป็นทำลายล้างได้นะครับเดี๋ยวตอนตัวละครออกเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งเนาะว่า เอ ที เค มันมีผลเอาไปบวกไปทำลายล้างได้เท่าไหร่บ้างควรทำ เอ ที เค ประมาณเท่าไหร่ Light Cone สี่ดาวได้ประมาณเท่าไหร่ Light Cone ห้าดาวได้ประมาณเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมช่วยนับให้ตรงนี้ยังไม่ต้องเอาไปเพื่อมันมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องของเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าผมบอกคุณไปตอนนี้คุณจะไปเตรียมตัวฟาร์ม flag รอใช่เวลาและเดี๋ยวเกิดคุณไม่ได้ดูคลิปอัปเดตและคือตัวเข้าปุ๊บคุณลงไปฟาร์ม flag รอเลยผมซวยไงคุณผมเป็นคนรับตราบาปทันทีฉะนั้นผมยังไม่บอกผมจะเงียบไว้และเดี๋ยวถึงเวลาพออีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปตอนที่ตัวละครเข้าเกมมาเนี่ยเดี๋ยววันนั้นเนี่ยผมจะมีบอกไปให้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงตอนนี้อย่าเพิ่งเอาไปเอาไปก็ยังฟาร์มไม่ได้คุณเดี๋ยวคุณจะนอนไม่หลับเอาซะเปล่าๆส่วนเรื่อง trace จำเป็นนะครับจริงๆคุณต้องอัพทุกเม็ดอยู่แล้วแหละพูดกันตรงๆคุณรู้กันอยู่แล้วเนาะสิ่งที่จะช่วยคุณก็คือตัวเม็ดบนเนี่ยนะครับมันจะมีการเอา เอ ที เค มาเป็นเพิ่มค่าทำลายล้างให้กับเรานี่ผมยังไม่บอกนะว่าได้เท่าไหร่ส่วนตัวเม็ดซ้ายเนี่ยทำให้เวลาเราจ่าย skill สามารถลด toughness ศัตรูได้นะครับแต่ว่ามันจะลดแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดั้งเดิมนะแต่ข้อดีคือศัตรูไม่แพ้ไฟมันก็โดนไงคุณส่วนเม็ดขวาเนี่ยโหของแท้ครับเพราะตอนที่คุณอยู่ในโหมด ulti นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำค่าทำลายล้างได้ถึงสองร้อยหรือ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage จะแรงขึ้นครับโดยความแรงขึ้นตรงนี้มันจะมีแรงขึ้นจากสองอย่างครับหนึ่งคือทำ damage super break สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปกติครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ถึงสามร้อยหกสิบผมเมื่อกี้มัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นทำ damage super break ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปกติครับเดี๋ยวผมแปะของ MC ให้อีกรอบนึงแล้วกันว่าสู่การคำนวณเป็นยังไงดูตามในจอเลยก็ลิงก์คลิปอยู่ที่ description นะครับของ MC หรือคุณกดที่การ์ดมุมขวาบนก็ได้ผมไม่พูดต่อแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเกินคุณไปตามดูเอาเองนะครับส่วนตัวพรสวรรค์ของน้องนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเรื่อง damage ครับแต่ว่าช่วยเรื่องการเอาตัวรอดครับก็คือถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีเลือดน้อยลงนะครับเราจะโดน damage ได้เบาลงครับโดย damage ที่เราได้รับเบาลงเนี่ยมันจะค่อยๆขยับตามเปอร์เซ็นต์เลือดของคุณเนาะเอาเป็นว่าถ้าคุณมีเลือดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นเนี่ย damage ที่คุณได้รับจะเบาลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือเข้าตัว หกสิบ ส่วนในตอนที่น้องกดท่าไม้ตายกลางปีกอยู่นะครับเราจะโดน damage เบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอครับหมายความว่าไอ้เรื่องการที่คุณมีเลือดน้อยอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับและนอกจากนี้คือเราจะได้เรื่องของการต้านทานสถานะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยและพอเริ่มการต่อสู้นะครับถ้าพลังงานเรามีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะฟื้นให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอหมายความว่าทุกครั้งที่คุณเข้าต่อสู้คุณกด skill ปุ๊บคุณจะกดท่าไม้ตายได้เลยทันทีครับและอันสุดท้ายก็คือเมื่ออยู่ในโหมดท่าไม้ตายถ้าพลังงานของเราเต็มไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยอย่างนี้ถ้าเกิดผมกด ulti เร่ง action ขึ้นมาแล้วผมติดพวก debuff อยู่ต่างๆผมจะตายไหมครับพี่โอ้ผมจะเลือดไหลตายผมจะโดนไฟช็อตผมจะโดนลมเฉือนไม่ฮะ debuff ทั้งหมดเมื่อน้องพลังงานเต็มล้างทิ้งทั้งหมดฮะหมายความว่าคุณเหลือเลือดหนึ่งคุณก็เฟี้ยวได้ครับส่วนเรื่องทีมไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ครับงวดนี้ผมบอกเลยว่าบังคับเปิดสองตัวครับสำหรับคนที่ไม่มี Ruan Mei เขาขายแบบผมไม่ใช้คำว่าแพ็คคู่นะเขาใช้คำว่าบังคับซื้อนะครับสภาพนี้ก็คือ Ruan Mei บวกกับ Firefly ครับเพราะว่าเราจะทำ speed แค่หนึ่งร้อย สี่สิบ โดย speed ต้นของเราจะมีที่ หนึ่งร้อยสี่ กับ trace ให้เราอีก ห้า จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้า ครับพอบวกกันกับรองเท้าที่ให้เรา ยี่สิบห้า เนี่ยเท่ากับเราต้องมี speed ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับคุณขาดอีกแค่นิดเดียวครับซึ่งถ้ารวมกับ speed ที่ Ruan Mei ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราหา sub stat ที่เป็น speed อีกแค่สาม sub stat เราก็มีครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วครับเพราะว่าผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะพอกดท่าไม้ตายได้ หกสิบ รวมกันกลายเป็น สองร้อยสิบ ทำให้เราสามารถได้ action สาม ครั้งในตอนที่เรา ulti อยู่ก่อนที่จะหมดโหมดท่าไม้ตายนั่นเองครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมใช้คำว่าของรักของหวงซึ่งเกมแจกฟรีก็คือ MC จินตภาพหรือ MC ประสานนะครับเพราะว่า buff break effect ได้ทั้งจากอีเดลอนซีแล้วก็ท่าไม้ตายมี damage super break อีกส่วนสำหรับใครที่ไม่ใส่หรือไปอยู่ที่อื่นนะครับก็มีตัวทางเลือกเยอะแยะครับเช่นพวกหันยาเพราะว่าหันยาช่วย gen skill point ได้เพราะตัวนี้ speed มันเยอะใจ skill ทุกรอบไม่ค่อยมี skill point กินคุณถ้าคุณไม่ได้ปลดอีเดลอนหนึ่งผมบอกเลยว่าข้าวยากมากแพงมากครับแล้วก็ตัวหันยาก็จะมีข้อดีคือช่วยเพิ่ม speed ให้กับคุณได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถไปใส่รองเท้า เอ ที เค ได้แต่ว่าตรงนี้หันยาก็ต้องมีอีเดลอนนะครับเพราะว่าเรื่องของการบวก speed เนี่ยมันนับที่ turn ของตัว Firefly เองไม่เกี่ยวกับหันยาแล้วก็ต้อง set up แล้วกดดีๆด้วยถ้าจะเล่นแบบนั้นนะครับส่วนสำหรับสายที่แบบโอ้อยากจะ ulti ตลอดชีวิตก็ทิ้งวินกับหัวหัวที่ช่วยเพิ่มพลังงานเนี่ยช่วยคุณได้นะครับจากที่ผมลองเล่นรอบนี้นะครับถ้าใส่แค่หัวหัวไปเนี่ยผมก็ไม่มีปัญหาเรื่องใช้ท่าไม้ตายไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เอ็ม โอ ซี รอบนี้มันมีหมูครับคุณเลยใช้ชีวิตง่ายครับเพราะคุณไปฆ่าหมูได้ไงครับซึ่งจริงๆไม่ต้องใส่อย่างได้เลยครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถตบหมูตายได้นะแต่ที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวไว้ตอนตัวละครเข้าจริงเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของตัวฮิวนะครับบอกเลยว่าใช้ได้ดีสุดๆฝุดๆไปเลยครับถ้าเป็นตัวฮิวที่ไม่ใช้ skill point ครับเช่นพี่กาลาเกอร์ครับเป็นไฟเหมือนกันครับแถมกดถ้าไม่ตายปาดทั้งต่อครับฮิวได้ไม่ต้องจ่าย skill ครับแถม skill ถ้าเกิดว่าเรามีอีโดลอนของพี่กาลาเกอร์เนี่ยเพิ่มค่าต้านทานสถานะได้อีกครับบวกกับที่ตัวเองมีแทบจะไม่ติดอะไรอีกแล้วครับของแท้ครับผมบอกเลยหรือคุณจะไปใส่พวกตัวละครอย่างเพล่าหรือซิลเวอร์วูฟอะไรพวกนี้เอาไว้ลบ defense ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า defense ที่โดนลดไปมันมีผลทั้งกับ damage ที่เป็นเบรกแล้วก็ damage ที่เป็น super break ด้วยนะครับอย่าลืมว่าตัวน้องเองก็มี super break ใน trace เม็ดนี้ด้วยนะครับแต่พูดตรงจริงๆสองคนนี้ไม่ค่อยเหมาะหรอกครับถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยคือเอากาลาเกอร์ไปเอา Ruan Mei ไปเอาน้องไปแล้วคุณก็ล็อก MC จินตภาพหรือ MC ประสานไปด้วยตัวหนึ่งเลยแค่นี้ก็เละเป็นครี่แล้วครับผมบอกเลยหรือถ้าคุณจะเอา MC จินตภาพออกคุณจะไปใส่ซิลเวอร์วูฟช่วยแปะจุดอ่อนก็ได้ครับนี่ก็แล้วแต่แต่จริงๆมันไม่ได้จำเป็นแล้วนะคุณน้องแปะเองได้ส่วนเรื่องของ Light Cone นะครับก็ไม่ค่อยขายเท่าไหร่ Light Cone ประจำตัวบวกทำลายล้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแค่นี้ดูเหมือนจะเอ้ยก็แค่นี้หรือเปล่าครับพี่ยังครับคุณอย่าลืมว่าคุณต้องทำทำลายล้างเยอะมากๆนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยคุณได้เยอะครับแต่มันมี debuff อยู่สองอย่างครับอันหนึ่งคือได้แค่เฉพาะเราเองก็คือ debuff ที่เรียกว่าแพ้ยับเยินครับอันนี้จะติดที่มอนจะทำให้มอนโดน damage จากทำลายล้างของเฉพาะคนที่ใส่ Light Cone อันนี้อยู่แรงขึ้น ยี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ครับเฉพาะคนที่ใส่ Light Cone นี้นะคนอื่นไม่เกี่ยวนะแต่อันที่เป็น debuff ติดตัวมอนเลยมีผลเลยทันทีกับทุกๆคนเนี่ยคือลด speed ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับเท่ากับคุณสามารถลดให้ศัตรูไม่ค่อยได้แวนได้ครับแล้วเราก็รู้อยู่ว่า damage หลักเราจะมาในตอนที่มอนเบรกไปแล้วถูกไหมครับเพราะเราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วและการที่เราลด speed มอนเท่ากับมอนก็ล้มเป็นผักให้เราตบได้นานขึ้นอีกครับโอ้ไม่อยากจะพูดแรงชิบหายไอการลด speed เนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องที่คุณจะสามารถตบแล้วติดเบรกติด super break ได้อย่างเดียวนะมันสามารถทำให้คุณปลอดภัยขึ้นได้ด้วยเพราะว่ามอนมันโดนลด speed นะครับไม่ค่อยขายเท่าไหร่เลยและคนประจำตัวรอบนี่แถม Ruan Mei อีก ผมละเครียดนี่ไม่นับว่าแบบคุณไปเปิด Light Cone Firefly คุณได้ Memory of the Past มาใส่ให้ Ruan Mei ได้ไม่ต้องเปิดประจำตัว Ruan Mei ด้วยนะโอ้ วางแผนมาแล้วชัดๆคำถามคือเอาพี่เลยถ้าผมไม่มีงบอะผมผมสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วพี่ขาย Ruan Mei ผมด้วยอะก็มีครับ Light Cone เฮอร์ต้าก็ใช้ดีเพราะว่าเราเอา เอ ที เค มาซ้อนได้ครับก็คือ เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้สามารถซ้อนได้นะครับเพราะว่าเราสามารถเอา เอ ที เค ไปเป็น Break Effect ได้แต่ว่ายังไม่บอกว่าได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงทีหลังหรือไม่ก็ Light Cone กาชาอีกอันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันสี่ดาวก็คือหน้ามิชาครับอันเนี้ยจะได้อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ขัดหนึ่งนะครับถ้าขัดห้าจะได้ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ช่วยได้เหมือนกันครับส่วนในเรื่องบวก critical เนี่ยถ้ามันแต่คนไม่มีประโยชน์หรอกแต่มีติดก็ได้คุณให้มันพอติดคีได้อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมี super break ด้วยไงส่วนเรื่อง Light Cone หน้าที่เป็นตัวพี่แซมเองเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆก็ถ้าแลกขัดห้ามามันก็ใช้ได้นะครับคือข้อดีคือมันฟื้นเลือดได้ดีนะครับส่วนเรื่องโบนัส damage ที่เพิ่มมาก็ก็เยอะแหละครับแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ damage หลักที่เราใช้ครับ damage หลักเรามาเป็นทำลายล้างไงพวกโบนัสตรงนี้มันไม่บวกไงคุณก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับผมมองว่าของพี่เบสซะมากกว่าแต่ก็ฮิวๆมาใช้ได้เลยครับเพราะมันฮิวได้ส่วนรายละเอียดมากกว่านี้ก็เดี๋ยวรอให้ตัวละครออกจริงก่อนแล้วเราค่อยมาลง detail กันนะครับเดี๋ยวจะลงให้มันจับต้องได้ง่ายกว่านี้ตรงนี้เอาแค่ mechanic ไปก่อนนะครับส่วนอัพอะไรนำก็เดี๋ยวค่อยคุยตอนนั้นทีเดียวเพราะว่าเผื่อมันมีการปรับอะไรบางอย่างมีการโยกตัวคูณไปอยู่ที่ talent อื่นอะไรแบบนี้จะได้ไม่ดูแล้วก็เผื่อว่ามันแก้มาแล้วตราบาปมันจะอยู่ที่ผมนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจด้วยสำหรับเรื่องของเซต Relic นะครับก็ไม่พ้นเซตใหม่ครับตัวเซต Iron Cavalry Against the Scourge นะครับเซตเนี้ยถ้าคุณใส่สองชิ้นมันจะได้เป็นเหมือน Break Effect ทั่วไปเลยครับเหมือนกับเซต Break Effect เซต Watchmaker เลยได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับแต่สี่ชิ้นเนี่ยภาพเปลี่ยนครับถ้าคุณทำ Break Effect ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหรือมากกว่านั้นเนาะคุณจะสามารถโจมตีแล้วทะลุ Defense สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกับคุณลด Def สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับผลมันเท่าๆกันถ้าเกิดว่ามีการลด Defense กับการทะลุ Def เนี่ยมันจะมารวมกันนะครับเกินร้อยไปไม่มีประโยชน์นะบอกไว้ก่อนส่วนถ้าคุณไปถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ยหรือว่าไปมากกว่านั้นนะครับ damage super break ที่เกิดขึ้นนะครับจะทะลุ Def ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แยกกันนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ damage break ปกติทะลุ def สิบเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเกิดถึงสองร้อยห้าสิบขึ้นไป damage super break จะทะลุ def เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับส่วนเซตประดับนะครับก็เซตใหม่อีกคุณก็ต้องไปฟาร์มกันในซิมก็คือเซต Forge of the Kalpagni Lantern นะครับถ้าคุณใส่เซตนี้สองชิ้นคุณจะได้ speed หกเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดว่าคนใส่ไปโจมตีใส่ศัตรูที่แพ้ธาตุไฟนะครับเราจะได้ break effect เพิ่มขึ้น สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคนได้ยินไม่ผิดครับถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่แพ้ไฟคือเราไม่ต้องเป็นธาตุไฟก็ได้ขอแค่ศัตรูแพ้ไฟก็พอครับหมายถึงมันมีไฟที่หัวนะคุณ break effect บวกอีกสี่สิบโอ้พระเจ้าโคตรเยอะครับแต่นี่ผมบอกก่อนนะจริงๆคุณจะใส่ทาเรียนเก่าก็ได้นะครับสำหรับเซตประดับมันไม่ได้แตกต่างกันแบบมากมายเวอร์วังอลังการสร้างงานครับเพราะยังไง speed เราทำถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากันอยู่แล้วแค่เรากดแปลงร่างก็ทะลุแล้วครับมันก็ได้ break effect เพิ่มแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นผลนัยยะสำคัญเหมือนตัวเซตสี่ชิ้นไอเซตสี่ชิ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าภาพเปลี่ยนแน่ๆครับอันนี้ยังไงตอนเซิร์ฟเปิดมาไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพราะตอนไลฟ์ official เนี่ยเขาก็มีการกดให้ดูเลยฉะนั้นอันนี้ผมมั่นใจว่าไม่น่าปรับครับแต่ว่ารู้ไปก็เท่านั้นแหละฟาร์มไม่ได้อยู่ดีช่วงนี้คอนเทนต์เยอะทำไม่ค่อยทันสู้ๆนะครับทุกคนเราจะผ่านมันไปด้วยกันครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปมาต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ